พรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติขับสสจากปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลเนี่ยออกจากพรรคนะครับในกรณีทำความผิดร้ายแรงก็ต้องให้ออกจากพรรคไป โดยไล่ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยนะครับ ซึ่งตามของเงื่อนไขเนี่ยก็ต้องไปหาพรรคสังกัดใหม่ อีกสามสิบวันนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียงของสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยลดไปหนึ่งเสียง ก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของกรรมาธิการนะครับเพราะว่าถูกจัดสรรโดยโควต้าของจำนวนสสอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน อย่างไรก็ตามก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าพรรคไหนเนี่ยจะรับไป เพราะว่าก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นสสที่มีข้อกังขาภายในสังคมนิดนึงนะครับเพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยวินิจฉัยออกมาแล้วโดยตรงว่า ทำผิดจริยธรรมร้ายแรงแบบจริงๆแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้น จากผู้ร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเช่นเดียวกันก็ต้องมาดูนะครับว่าจะหาพรรคใหม่อยู่ทันไหมภายในสามสิบวันหรือจะมี เอ่อ เขาเรียกว่ามาตรฐานส่วนบุคคลในการจะลาออกจากการเป็นสสหรือไม่อย่างไร แต่ลาออกเนี่ยก็ต้องดูอีกนะเพราะว่า คือลาออกไปเนี่ยก็ต้องให้กกต.เขาวินิจฉัยก็ต้องจริงๆก็ไปถามนะเพราะว่าถ้าจัดการเลือกตั้งใหม่อ่ะมันก็เป็นภาษีประชาชนเนาะเรื่องแรกเรื่องที่สองก็คือว่าการจัดการเลือกตั้งใหม่แต่ละเขตหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เงินเป็นสิบล้านนะ